ที่เราจะไปพูดถึงรัฐสวัสดิการ เพราะว่าจากเกิดจนตายโวอยู่ที่เดียวคือโวเด็กเล็ก เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่คณะทำงานซึ่งมีพวกเราช่วยสนับสนุนกันมายาวนาน หนังสือข้างหน้าบอกว่าเคลื่อนมาแล้วสิบปี ตอนนี้มาแล้วมาแล้วได้เหมือนกัน แต่ได้แค่สองล้านคน เด็กมีทั้งหมด สี่จุดสอง ล้านคน เราต้องการงบอีกแค่ หมื่นสี่พัน ล้านบาทก็จะได้ เราจะต้องมาพูดความเป็นจริงกันค่ะ เมื่อเช้าอาจารย์สฤณีหลายท่านพูดแล้วว่า รัฐไปบอกว่าให้แต่คนจน แต่ความเป็นจริงแล้วนี่คือสวัสดิการเด็กเล็กที่จำเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะต้องได้ เพราะว่าเป็นหัวใจสำคัญที่สุด แต่รัฐเนี่ยเอาประกันสังคมมามั่วบ้าง เอาเรื่องมาตรการคนจนมามั่วบ้าง แต่ความจริงเรากำลังพูดเรื่องสวัสดิการขั้นพื้นฐานของเด็กใช่ไหมคะ สิ่งที่เราเรียกว่าสวัสดิการสังคมย่อมไม่ใช่การแจกแถมเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่แก้ปัญหาเล็กๆ แต่เราต้องการเรื่องใหญ่มากคือสวัสดิการเต็มรูปแบบ แล้วถ้าไม่เติมเต็มที่เด็กเล็ก ไม่มีทางที่จะเรียกว่าไปสู่รัฐสวัสดิการได้นะคะ เด็กวันนี้เกิดน้อยลงเรื่อยๆ เราดูสถิติเราจะน่าตกใจว่าต่อให้คุณช่วยงบประมาณให้เด็ก เด็กก็น้อยลงเรื่อยๆ นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เราจะต้องทำให้เด็กที่มีน้อยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ท่านทุกพรรคการเมืองเลย สิ่งที่เราพยายามจะบอกคือเคลื่อนมาสิบปีแล้ว รัฐบาลก็พยายามจะบอกว่าเนี่ย เจ็ดแปด ปีของรัฐบาลถามว่าเขาทำไหมทำ เขาก็เติมให้จากที่ไม่เคยมีมาก่อน พวกเราเคลื่อนกันมายาวนาน สิบ ปี ปีที่แปด ของเขาพอดี ได้ ได้ ศูนย์ถึงหนึ่งปี แต่ต้องจนสุดๆ คือ สามหมื่นหกพัน บาทต่อปีถึงจะได้นะคะ ตอนที่เริ่มต้นได้เดือนละ สี่ร้อย หลังจากนั้นก็เคลื่อนกันมาอีก จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันแล้วกัน ปัจจุบันคือต้องมีรายได้ ไม่เกินแสนบาทต่อปี ก็จะได้เดือนละ หกร้อย บาท ได้มาประมาณ สองล้านคนที่ว่า แต่ถามว่ามีคนจนตกหล่นไหม เมื่อกี้คุยนอกรอบกับพี่น้องเรา มีใครหน้าไหนที่จะเดินไปทุกซอกทุกซอยแล้วรู้ว่าคนที่เดินอยู่ตามคนไร้บ้าน คนเก็บขยะ คนทำเกษตร ใครบ้างที่รายได้ไม่ถึงแสนบาท ใครจะมารับรองให้นะคะ คนจนโห สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนรวย ถามว่าเขามีสิทธิ์ได้รับไหม ได้ เพราะว่านี่คือสวัสดิการเนาะ ไม่ใช่เรื่องของมาตรการคนจน สิ่งที่เรามาเรียกร้องวันนี้ พรรคการเมืองช่วยเราระดับหนึ่ง วันนี้ก็เสียดายมีแต่พรรคฝ่ายค้านเหมือนเดิม ฝ่ายค้านเนี่ยเชียร์เราเต็มที่ช่วยสนับสนุนเต็มที่รวมทั้งพรรคเกิดใหม่ด้วยแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้สิ่งที่มีมติกรรมการเด็กและเยาวชนแห่งชาตินายกตั้งรองนายกเป็นประธานรัฐมนตรีพมเป็นรองประธานมีมติมาตั้งแต่สองปีที่แล้วบอกว่าต้องให้เด็กถ้วนหน้าทุกคนเดือนละหกร้อยบาทศูนย์ถึงหกปี เรายุบกดยชกันดีไหม เพราะว่าตั้งมาสองปีแล้วรัฐบาลไม่ทำตามสักทีขณะเป็นรองนายกเนาะนี่ก็คือเรื่องใหญ่มีมติสองครั้ง งบประมาณก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเด็กเราเยอะตอนนี้ที่บอกได้สองล้านคน สิ่งที่เรากำลังเรียกร้องก็คือว่าเราไม่ได้เรียกร้องเพื่อบอกว่าเด็กเรายากลำบากอย่างเดียวแต่คนยากลำบากมันตกหล่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นปิดฉากเลยก็คือถ้วนหน้าถ้าได้ถ้วนหน้าเมื่อไหร่เนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเนาะเกิดปุ๊บ ก็จะเข้าสู่โปรแกรมที่ได้ทันทีแล้วก็ไปพัฒนาช่วยกันนะคะมีเรื่องราวมากมายกติการะหว่างประเทศโอ้เยอะ ไม่อยากจะพูดเลยรัฐธรรมนูญก็เยอะที่บอกว่าวันนี้มาตราที่เขียนเอาไว้บอกว่าเราจะเรียกร้องต่อไปนี้นะพี่น้องเราฟังนะคะท่านพรรคการเมืองฟังเราไม่เรียกร้องหกร้อยบาทเราเรียกร้องสามสเต็ปหนึ่ง หกร้อยบาทในงบประมาณปีหกหกเพราะว่าอะไรเพราะมันมีมติกดยชมารับรองสองปีแล้วมันท้าทายเหมือนกันว่าพรรคการเมืองหาเสียงไปทำอะไรหาเสียงแล้วไม่ทำตามไม่รู้กี่ปีแล้วสองมีมติกดยชแล้วไม่ทำตามต้องเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาหกสี่ก็ไม่ทำอีกเพราะฉะนั้น ดูสิกรรมาธิการฝ่ายค้านกรรมาธิการงบประมาณรวมทั้งกระแสของพี่น้องช่วยกันดันให้ได้งบประมาณหกหกให้เด็กได้อีกสองล้านคนใช้เงินอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท ประเด็นที่สองถ้าไม่ได้หรือได้ก็ตามสิ่งที่คณะทำงานเด็กเล็กสามร้อยสี่สิบองค์กรทั่วประเทศขอเสนอใหม่ หกร้อยไม่พอกินถูกไหม ไม่พอสำหรับการดูแลสวัสดิการเพราะฉะนั้นข้อเสนอที่จะเคลื่อนต่อไปของพวกเราก็คือว่าเพิ่มงบประมาณจากหกร้อยบาท คุณสุทินคุณสิทธา <laughs> คุณธนาธรช่วยกันรับลูกรวมทั้งพี่น้องหกร้อยไม่พอเขาประเมินวิจัยออกมาแล้วว่าอย่างน้อย สามพัน เราอาจจะไม่ต้องเอาถึงขั้นนั้นก็ได้เอาสักพันกว่าบาทประเด็นที่สองที่ใหญ่กว่านั้นก็คือว่ามาตราของรัฐธรรมนูญบอกเอาไว้อีกข้อหนึ่ง ตั้งแต่เกิดคุณต้องดูแล ดูแลเด็กเล็กทั่วหน้านั่นก็คือเข้าสู่เกิดมาปุ๊บไม่ใช่เงินอุดหนุนเด็กเล็กแล้วนะเราจะเรียกร้องต่อไปนี้ก็คือว่าเขาต้องได้รับการดูแลแม่เลี้ยงย่าเลี้ยงยายเลี้ยงไปจนถึงศูนย์เด็กเล็กศูนย์เด็กเล็กเล็กๆจนกระทั่งถึงศูนย์ใหญ่ล้วนแต่ต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐนี่จะเป็นประเด็นเคลื่อนใหญ่อีกต่อไปค่ะว่าทุกซอกซอยของเด็กเล็กในสลัมในไหนก็ตามบนชนเผ่าต้องได้รับเงินเลี้ยงดูเด็กเล็ก ถ้วนหน้านะคะ อันนี้ก็คือเงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้า ปีนี้สองก็คือนำไปสู่การดูแลเด็กเล็ก ศูนย์หรือแม่เลี้ยงเองย่ายายเลี้ยงเอง ต้องได้รับเงินดูแลรัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้แล้วนะคะ เนี่ยเรายังไม่ได้พูดถึงรายละเอียดเหลือเวลาเหลือหนึ่งนาที ขอเสนอข้อสามเลย ข้อสามเนี่ยความจริงเรามีเวทีมาหลากหลาย ต่อไปนี้ต้องกระจายอำนาจ ไม่ต้องให้พม.มาจัดการเรื่องเงินอุดหนุนเด็กเล็ก ต่อไปต้องกระจายอำนาจไปสู่องค์กรท้องถิ่น ไปสู่กทม ไปสู่เทศบาลทุกที่ แล้วทำให้หนึ่งก็คือทำตามนโยบายรัฐ เช่นบอกว่าให้เท่าไหร่ก็ตาม สองให้องค์กรท้องถิ่นสามารถเพิ่มได้เนาะตอนเราหาเสียงกทมเราพูดกันเรื่องนี้ว่ากทมขอนแก่นเชียงใหม่มีเงื่อนไขเยอะแยะที่สามารถเพิ่มได้มากกว่าหกร้อยเพราะฉะนั้นนะคะ ขอเสียงพี่น้องสนับสนุนเงินอุดหนุนเด็กเล็กถ้วนหน้าหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ